ครับในช่วงนี้ครับในช่วงคุยสบายๆสไตล์ผู้ว่านนทบุรีและนนทบุรีทีมนะครับวันนี้เราจะได้ร่วมพูดคุยกันถึงการเลือกตั้งท้องถิ่นที่จะเกิดขึ้นนะครับวันนี้เราได้รับเกียรติจากทางด้านของร้อยตำรวจเอกหญิงวรินทร์ตั้งตฤษณกุลนะครับผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดนนทบุรีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังอยู่กับผมขวัญชาติดาสาพร้อมกับ
ะ
ครีม อาทิตยา แจ่มผลค่ะ
นะครับวันนี้เราก็คงมาติดตามกันนะครับในเรื่องของการเตรียมตัวของการเลือกตั้งนะครับการเลือกตั้งท้องถิ่นในรอบนี้นะครับก็จะมีการเลือกตั้งในวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะครับก็วันนี้มีคำถามคุณผู้ชมสามารถส่งคำถามมาได้เลยนะครับมีคำถามหลายคำถามเลยที่จะถามผอ.นะฮะนะก็เบื้องต้นคงจะต้องให้ผอ.เล่าถึงเรื่องของการเตรียมการเลือกตั้งในรอบนี้เป็นอย่างไรกันบ้างครับ
ค่ะ
ครับ
ก็สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ ค่ะ สำหรับการเตรียมการเลือกตั้งในง่ายๆ เรียกง่ายๆว่าเลือกตั้ง
ครับ
อ่า สมาชิกสภา และก็นายกเทศมนตรีของเทศบาลนะคะ
ครับ
ทั้งหมดในจังหวัดนนทบุรีเรามีทั้งหมด ยี่สิบสอง แห่งที่เราจะต้องมีการเลือกตั้งในวันอาทิตย์ที่
อืม
ยี่สิบแปด
เรามียี่สิบสองเทศบาลใช่ไหม
อืมค่ะ
ใช่ค่ะยี่สิบสองเทศบาลนะคะ
ยี่สิบสองแห่งอืมครับ
ค่ะ เราพอ ยี่สิบสอง เทศบาลเราก็ต้องแบ่งออกเป็นกี่ประเภท ก็เป็นเทศบาลนครเนี่ย
ครับ
ก็จะมีอยู่ สองแห่ง
อืม
ก็คือเทศบาลนครนนทบุรีกับเทศบาลนครปากเกร็ด
อืม
ค่ะ
อืม
ครับ
แล้วก็ ก็จะมีเทศบาลเมืองเทศบาลเมืองของเรามีทั้งหมด
ครับ
สิบ แห่ง แล้วก็เทศบาล
นักอืม
ค่ะ
ตำบลมีอยู่ สิบ แห่ง รวมเป็น ยี่สิบสอง แห่ง
อืม
ทีนี้อาจจะถามว่า เอ๊ะ แตกต่างกันอย่างไรค่ะ
อ่าครับ
เทศบาลนครเนี่ย ก็จะมีอยู่ สี่ เขตเลือกตั้ง
อืมค่ะ
ครับ
ค่ะ เทศบาลเมืองเนี่ยก็จะมีอยู่ สาม เขตเลือกตั้ง
อืม
แล้วก็เทศบาลตำบลมีอยู่ สอง เขตเลือกตั้ง
ครับ
นะคะ นี่คือข้อมูลของ ของ ของเทศบาลที่
ครับ
เราจะมีการเลือกตั้งวันที่ ยี่สิบแปด ในครั้งนี้ค่ะ
ค่ะ
ทีนี้จำนวนผู้สมัครรับเลือกตั้งที่ผ่านมาเราก็มีการรับสมัครผ่านมาแล้วมาตั้งแต่วันเดือนกุมภาพันธ์ตั้งแต่วัน
ครับ
ค่ะ
ที่ แปด ถึง สิบสอง กุมภาพันธ์ค่ะ ยอดของผู้สมัครของ อ่า ทั้งนายกทั้งสมาชิกภาพรวมของ ยี่สิบสอง แห่งก็จะมีผู้สมัครนายกอยู่ที่
ครับ
หกสิบเอ็ด คน
หกสิบเอ็ดคนอืม
นะคะ สมาชิกอยู่ที่ แปดร้อยสิบ คนค่ะ
อืม
รวมกันก็เป็น แปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คนนะคะ
ครับ
ค่ะ ก็ ก็ภาพรวมทั้ง ยี่สิบสอง แห่งนั่นเองนะคะ
ครับ
ตอนนี้ผู้สมัครก็กำลังเข้มข้นเลยนะคะกำลังหาเสียงกันใช่โค้งสุดท้ายค่ะ
หาหาเสียงกันโค้งสุดท้ายใช่ไหมตอนนี้ ครับ อืมก็ไปเลือกตั้งกันในวันที่ยี่สิบแปดนะ
ค่ะตรงนี้ค่ะ ใช่ค่ะ
มีเลือกตั้งล่วงหน้าไหมครับผอ
ของท้องถิ่นไม่มีไม่มีเลือกตั้งล่วงหน้าค่ะ
ครับ
ของท้องถิ่นไม่มีเลือกตั้งล่วงหน้าค่ะ
อืม ครับก็เหมือนกับอบจนะนะครับอืมท้องเจ้าหน้าที่ประจำหน่วยเลือกตั้งเนี่ยคืออย่างเทศบาลรอบนี้กับรอบที่แล้วเนี่ยต่างกันไหมครับ
นะคะ ใช่ ค่ะ อ่า ไม่ต่างค่ะ จำนวนเท่ากันค่ะก็คือ
อืม อืม
อ่า เขาเรียกว่าคณะกรรมการเนาะ คณะกรรมการผู้ดำเนินการเลือกตั้งก็จะมีอยู่ เก้า คน
ครับ
นะคะ แล้วก็มี อ่า เจ้าที่รักษาความปลอดภัยอีก สอง คนรวมเป็น
ครับ
สิบเอ็ด คน แต่ ณ สถานการณ์ตอนนี้นะคะ การแพร่ระบาดของเชื้อโควิดนะคะ
ค่ะ
เราต้องมีอสมเพิ่มไปอีกหนึ่งคน ซึ่งหน้าที่ของอ
อืม
อืม
สมประจำหน่วยเลือกตั้งก็คือมีหน้าที่คัดกรอง
ครับ
ค่ะ
อืม
ก็ไปคูหาทั้งหมดมีกี่คูหานะครับผอ
อ่าไม่น้อยกว่าสามคูหาก็คือคูหาในคูหาปกติก็จะมีสามใช่ไหมคะ
ครับ ครับ ครับ
แล้วคูหาพิเศษที่สำหรับจัดให้กับผู้ที่กรณีที่เราบอกว่ามีอุณหภูมิสูงกว่า สามสิบเจ็ดจุดห้า นะคะ ก็อีกหนึ่งคูหา เขาเรียกว่าคูหาพิเศษค่ะ
อืม ครับ รวมถึงทางของผู้พิการนะ
ค่ะ ที่ผู้พิการเข้าหน่วยปกติเลยค่ะ
ครับ ครับปกติอ๋อฮะก็มีการเตรียมความพร้อมให้เรียบร้อยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
อืม นะครับ นี่ก็เป็นในส่วนของเจ้าหน้าที่ที่เตรียมความพร้อมนะฮะ ตอนนี้ก็เตรียมความพร้อมแล้วนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับ
ใช่ค่ะเตรียมความพร้อมค่ะ ค่ะการอบรมของกปนก็จะสิ้นสุดก็คือวันที่
อืม ครับ
ยี่สิบหก ในช่วงนี้ก็จะเป็นการอบรมกปนเจ้าหน้าที่ผู้ดำเนินการเลือก
อืม ครับ
ค่ะ
ตั้งประจำหน่วยเลือกตั้ง จนถึงแล้วแต่เทศบาลบางเทศบาลก็อบรมเรียบร้อยแล้ว
ครับ
ค่ะ
นะ ก็ยังมีบางเทศบาลที่จะอบรมถึงวันที่
อืม
ยี่สิบหก แล้ววันที่ ยี่สิบเจ็ด ก็จะต้องมาตรวจรับวัสดุอุปกรณ์
อืม
อืม
วันที่ยี่สิบ
อืม
นะครับ
เจ็ด เพื่อเตรียมการที่จะไปใช้ในวันเลือกตั้งวันที่ ยี่สิบแปด มีนาค่ะ
นะตอนนี้ฝั่งทางด้านของเจ้าหน้าที่พร้อมแล้วนะครับ
ค่ะ
พร้อมค่ะเตรียมพร้อม
คราวนี้เนี่ยประชาชนจะพร้อมหรือยังนะ แล้วใครบ้างครับผอที่จะมีสิทธิ์ไปเลือกตั้งอ่ะ
ค่ะ
มีคุณสมบัติยังไงบ้างครับ
คุณคุณสมบัติของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งก็คือ
ครับ
ก็จะต้องเป็นคนไทยก็คือมีสัญชาติไทยนะคะแต่ถ้ามีสัญชาติไทยโดยการแปลงสัญชาติไทยมาต้องได้แปล
ครับ ครับ
เอ่อ ได้สัญชาตินั้นมาแล้วนะคะ ไม่น้อยกว่า ห้า ปีค่ะ
อ๋อ ครับ
ค่ะ ไม่
อืม
ครับ
น้อยกว่าห้า ปี แล้วก็มีอายุ สิบแปด ปีในวันเลือกตั้ง
ครับ ในวันเลือกตั้งก็
อืม
ใช่ก็ต้องถาม
คือวันที่ยี่สิบแปด มีนาคมนี้ ถ้าอายุ สิบแปดปีบริบูรณ์
ใช่ ค่ะทีนี้ก็ต้องถามอีกว่าแล้ว
ครับ
แล้วจะนับยังไง ก็คือต้องเกิดก่อนวันที่ สามสิบ มีนาสองพันห้าร้อยสี่สิบหก
อืม
ถึงจะไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้ค่ะใช่ค่ะค่ะ
ครับ อืม ครับก็คือว่าก็ต้องเกิดก่อนวันที่
ใช่ค่ะ
สามสิบ มีนา
มีนาสองพันห้าร้อยสี่สิบหก
สองพันห้าร้อยสี่สิบหก นะครับ
ค่ะ
ซึ่งจริงแล้วเนี่ยก็คือรายชื่อเนี่ยจะส่งไปที่บ้านอยู่แล้วใช่ไหมครับ
มีนา
ใช่ค่ะแจ้งแจ้งเจ้าบ้าน
อ่าครับ
เขาเรียกว่าหนังสือแจ้งเจ้าบ้านค่ะ
แจ้งไปเรียบร้อยแล้วนะครับอืม
แล้วก็ก็จะต้องมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านในเขตเลือกตั้งนั้นมาแล้วนะคะ เป็นเวลาติดต่อกันนะคะ
ค่ะ
ครับ
ไม่น้อยกว่าหนึ่ง หนึ่งปีนับถึงวันเลือก
หนึ่งปี
อืม
ตั้ง
อ๋อ แต่กรณีที่ย้ายมาจากจังหวัดอื่นมาอยู่นนทบุรี
ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็คือก็ต้องอยู่มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านนั้นนะติดต่อกันหนึ่งปี
มีชื่อ ติดต่อ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะ ถ้าหนึ่งปีขึ้นไปเนี่ยก็คือก็จะมีสิทธิ์ที่จะมาเลือกตั้งที่นี่ แต่ถ้าเกิดไม่ครบหนึ่งปีเนี่ยคือต้องไปเลือกไหน
ใช่ค่ะ ไม่คนหนึ่ง ก็ ก็ไม่ได้ค่ะ
ต้องไปที่ที่เดิมของตัวเองอยู่ใช่ไหมครับ
เอาไม่ไม่ได้แล้วเพราะไม่มีชื่อก็จะไม่มีชื่อเลยอะค่ะ
อ๋อไม่ได้อ๋อ อ๋อ ไม่มีชื่อก็คือว่าที่ที่เดิมก็ไม่มีเหมือนกันดังนั้น
ใช่ค่ะ ไม่มีค่ะ ค่ะ เพราะเขาย้ายมาที่นี่แล้วค่ะ
แล้วก็เอากับแต่ว่าแต่ก็ไม่ได้เสียสิทธิ์ใช่ไหมครับ
ทีนี้ก็ไม่ครบค่ะ
อันนี้ถามนิดนึง
อ่ะ ไม่ ไม่มีชื่อก็ไม่เสียสิทธิ์ค่ะ
ไม่มีสิทธิ์อ๋อนะครับ
ใช่ค่ะ
ดังนั้นก็ใครที่ย้ายมาอยู่
ค่ะ
อืม
เกินหนึ่งปีถึงก็จะมีมีชื่อนะครับ
ใช่ค่ะทีนี้
ค่ะ
อืม
ก็จะมีตรงนี้ค่ะท่านผู้ไปใช้สิทธิ์อาจจะ
ครับ
อ่า สับสนนิดนึงนะคะ
ครับ
ค่ะ
กรณีบางท่านไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งเลือกได้เฉพาะนายก
ครับ
แต่ไม่มีสิทธิ์เลือกสมาชิก
อืม
เหตุผลเพราะอะไรเหตุผล
อ้าว
ค่ะ
เพราะว่า
ครับ
อ่า ใช่ไหมคะเป็น
เอาเอาอืม
คือคืออย่างนี้ เหตุผลก็คือว่า กรณียกตัวอย่างเทศบาลเทศบาล
ครับ
ค่ะ
กเนาะ เทศบาลเมืองกนี่แหละ
ครับ
เอาเทศบาล เอา เอา เอาเทศบาลตำบลดีกว่าง่ายๆดี
ครับ
ค่ะ
เทศบาลตำบลน่ะ เทศบาลตำบลใช่ไหมคะเขามีอยู่สองเขตใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
เอ่อ เทศบาลก เอ่อ เทศบาลตำบลกเนี่ยมีอยู่สองเขต
ครับ
ทีนี้ นายขอใช่ไหมคะ
ครับ
เมื่อก่อนเนี่ยอยู่ทะเบียนบ้านอยู่ในเขตที่หนึ่งได้อยู่ได้สักเจ็ดเดือน
ครับ
ค่ะ
แล้วปรากฏว่าย้ายมาอยู่ในในเขตเลือกตั้งที่สอง
อืม
ได้สักสามเดือน
ครับอืม
ค่ะ
สามเดือนแบบนี้นะคะหรือว่าอยู่
ครับ อยู่อยู่ในจังหวัดนนทบุรีนี่แหละนะแต่ว่าคือแค่ย้ายย้ายเขตอ่า
อยู่ได้สามเดือน ใช่ ย้ายกันคือคือเขาเขา
ย้าย
เอาอย่างนี้เดี๋ยวเดี๋ยวจะสับสนนะด้วย
ครับ อืม
เขาอยู่ในเขตหนึ่งเนี่ยอยู่มานานละแล้ว
ครับครับ
ค่ะ
อยู่ๆอ่ะย้ายมา
ครับ
ใช่ไหมคะ
มาที่เขตสอง
ใช่ย้ายมามา
อา
อืม
มาแล้วปรากฏว่ามาที่เขตสองน่ะ
ครับ
เขาก็ไม่มีสิทธิ์เลือกสมาชิกแต่มี
อืม
อืม
สิทธิ์เลือกนายกเพราะว่าเขาบวกทั้งเขตหนึ่งเขตสองแล้วมันเกินหนึ่งปีเพราะว่า
อ๋อ
อืม
นายกเขาใช้เขตของขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนั้นๆเป็นเขตเลือกตั้งก็คือของเทศบาลตำบลนั้น
เขต ครับ ครับ
อืม
เขาอยู่เกินอยู่แล้วแต่ว่าของสมาชิกเขาเพิ่งย้าย
อืม
ย้ายมาอยู่ย้ายมาอยู่ในในเขตสองเขาก็ไม่มีสิทธิ์เพราะชื่อเขาอยู่ในเขตสองเนาะ
ครับ อืม
ก็ไม่ได้ย้ายทะเบียนมาอย่างนี้ก็เลือกได้เฉพาะนายกตรงนี้ค่ะ
ครับ อืมคือก็รอบนี้เนี่ยคือมันจะมีบัตรสองใบใช่ไหมครับท่านผอ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็คือเลือกนายกใบหนึ่งแล้วก็เลือกสมาชิกใบหนึ่ง
มีบัตร ใช่ค่ะ ไปหนึ่งใช่ค่ะ
สีแตกต่างกันไหมครับ
สีแตกต่างค่ะ
ครับอืม
อ่าสมาชิกจะเป็นที่ประชาสัมพันธ์น่าจะเป็นสีชมพูนะคะ
ครับ
อืม
แล้วก็นายกจะเป็นสีม่วง
ครับ
ค่ะ
อืมนะก็คือ
นะคะ
อืม
แยกกันชัดเจนนะครับ
แยกกันชัดเจนนะคะ
แต่ละเขตก็คือแต่ละเขตเนี่ยจะมีสมาชิกต่างกันไหมหรือว่าเท่ากันนะ สมาชิกสภามีนายกหนึ่งคนใช่ไหมหนึ่งเขตอืม
อ่า อ่าแยกค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวนะคะเดี๋ยว
ครับ อืม
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวผอแหม่มอาจจะสับสนนิดนึงว่าสมาเออนายกจะเป็นสีน้ำตาลว่าสีม่วงน่าจะเป็นสีม่วงนะถ้าจำไม่
ครับ
ค่ะ
ผิดนะ
ครับอ่า
นะสีม่วง
อ่า
ใช่ค่ะ
ค่ะถ้าจะจำไม่ผิดค่ะคือถ้าในส่วนของเทศบาลเนี่ยมีอยู่สี่เขตใช่ไหมคะเทศบาลนครเนี่ยมีอยู่สี่เขตเขตหนึ่งก็จะหกคน
ครับ สี่ นครอ่าสี่เขต ครับ
ค่ะ
ค่ะเขตละหกคนค่ะค่ะ
เขตละหกคนสมาชิกอ่าหกคน
สมาชิกถ้ารวมทั้งสี่เขตก็หกสี่ยี่สิบสี่
ครับ
อืม
นะคะก็แต่ว่าต้องเขตละหกคนนะคะเวลาท่านไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งท่านก็จะเลือกสมาชิกได้แค่กกาได้เพียงแค่หกเบอร์เท่านั้น
อืม ครับ หกเบอร์คราว
อืม
ค่ะ
นี้เนี่ยผมถามนิดนึงในความรู้พี่ประชาชนอ่านายกเลือกได้หนึ่งคน
ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่คราวนี้เนี่ยสมาชิกในเอ่อสมาชิกสภาเลือกได้หกคน
ใช่ค่ะ
เราสามารถเลือกต้องยกทีมไหมหรือว่าแยกกระจายได้หมดเลยครับ
แล้ว แล้วแล้วแต่เลยค่ะแล้วแต่แล้วแต่ท่านเลยค่ะ
อ๋อ ครับ
แล้วแต่แล้วแต่ผู้มีสิทธิ์เลยค่ะ
อืมเพราะ
ค่ะ
นะคะ
อืมก็คือว่าเลือกใครก็ได้นะก็คือไม่ได้ว่าต้องยกทีม
ใช่ค่ะรักใครชอบใครก็แล้วแต่ท่านได้เลยไม่เกินหก
เออ ไม่เกินหกแต่
หก ค่ะ
ถ้าจะเลือกทุกคนไม่ได้นะ
ไม่ได้ค่ะ
<laughs> อันนี้บัตรเสียเลยนะ
เพราะวันนี้สมัครเยอะนะคะแต่ละเขตค่ะ
อ่า ถ้าเลือกไม่ครบหกได้ไหม
ได้ค่ะ
ถือว่าเป็นบัตรเสียไหมบัตรดี
ไม่ไม่เสียค่ะ
อย่างเงี้
อืม
ถ้า
ยอาจจะเลือกแค่คนเดียว
ค่ะ
ชอบคนเดียวอ่ะอ่าอย่างเงี้ยได้นะอ่าแต่ว่าถ้าเป็นชอบเจ็ดแปดคนนี้ไม่ได้นะฮะก็คือจะมี
ค่ะ ค่ะ อ่าไม่ได้ค่ะเป็นบัตร ใช่ค่ะ
เลขเลขอ่าให้เรียงกันอยู่นะครับอ่าอันนี้ก็ในส่วนของบัตรก็แยกกันระหว่างนายกหนึ่งใบแล้วก็
ค่ะ ค่ะ หนึ่งบัตรค่ะ
สำหรับสมาชิกอีกหนึ่งบัตรนะครับยกเว้นคนที่ที่บอกว่าย้ายมาจากนะ
ใช่ค่ะ อ่าใช่ค่ะต้องต้องดูดีๆค่ะว่า
ข้ามเขต อืม แต่ตรงนี้นี่คือเจ้าตัวจะรู้ใช่ไหมครับจะมีหนังสือบอกแล้วใช่ไหมครับ
ข้ามเขต ใช่ค่ะจะบอกแล้วก็ในในบัญชีรายชื่อที่เข้าท่านเข้าไปใช้สิทธิ์
ครับ อืม
เขาก็จะมีหมายเหตุว่าเลือกได้เฉพาะนายกค่ะ
อ๋อเจ้าที่จะบอกเลยนะ
อืม
ใช่ค่ะแล้วก็หนังสือแจ้งเจ้าบ้านก็เช่นเดียวกันค่ะ
นะ อ๋อ
นะคะ เวลาท่านไปใช้สิทธิ์หนนี้นะคะ
อืม
อ่า ท่านต้องเว้นระยะนะคะ เพราะว่าจะมีทางกปนนะคะเขา
ครับ
ค่ะ
ก็จะจัด จัดระเบียบนะคะ แล้วก็
ค่ะ
อืม
ท่านทุกคนใส่แมส เมื่อก่อนนี้เราไม่มีโควิด เราก็เห็น
ครับ
อาใช่ค่ะ
หน้ากันเราก็จะรู้ว่าเออ
ใช่ครับ
คนนี้นายก นายขอ อะไรก็ว่า
ค่ะ
อ่า
กันไป
อ่าต้องยืนยันตัวตนต้องถอดแมสให้เห็นด้วย
ใช่ค่ะต้องถอด ท่านต้องถอดแมสเพื่อให้
อืม
อ่า เจ้าหน้าที่ อ่า เอ่อกรรมการ
ค่ะ
ครับ
ที่ตรวจสอบบัญชีรายชื่อค่ะ
อ๋อพอยื่นบัตรประชาชนมาปุ๊บคือต้องมองหน้าขอเปิดหน้านิดนึงอ่า
ต้องเขาก็จะขอเขาก็จะขอบอกว่าเออ รบกวนเปิดหน้านิดหนึ่ง เขาจะได้ดูค่ะ
ครับ ไม่ต้องนานฮะสามวิก็ได้
นะคะ
เปิดปุ๊บเขาก็ดูแล้ว
อา
<chuckles> ใช่ค่ะ
<laughs> ครับ
ค่ะ
เปิดหน้านิดหนึ่ง แล้วก็
เออ
เอ่อ ตัวท่านเองก็จะรู้ว่าท่านมีสิทธิ์
ครับ
อ่า เลือกได้เฉพาะนายก หรือว่าเลือกได้ทั้งนายกและสมาชิกนะคะท่านก็ดูนะคะเพราะ
อืม คราวนี้เนี่ยมีคุณสมบัติต้องห้ามด้วยครับ
ค่ะ
นะใครบ้างที่ต้องห้าม คืออ่ามีเกณฑ์ละคืออายุสิบแปดปีเป็นคนอยู่ในพื้นที่แหละมีต้องห้ามที่ไม่สามารถเป็นเลือกได้ครับ
ที่ อา <chuckles> ค่ะ ค่ะก็จะที่
ครับ
ที่ไม่ ไม่สามารถไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้ก็จะเป็นภิกษุ สามเณรนักพรตนักพรตนักบวช
อ๋อครับ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือผู้ที่อยู่ระหว่างถูก
ครับ
ถูกเพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้งนะ ไม่ว่าคดีนั้นจะสิ้นสุดแล้วหรือไม่นะคะ
อ
อ๋อคื
ค่ะ
ม
รับอืม
แล้วก็รวมถึงต้อง แล้วก็คนที่คุมขังอยู่ก็ไม่ได้อยู่แล้ว <chuckles> ไม่ได้อยู่แล้ว
อ่านะคือก็เสียสิทธิ์ตรงนั้นไปอยู่แล้วนะครับอืม
ค่ะถูกคุมขังอยู่โดยหมายของศาล หรือ หรือคำสั่งศาลด้วยชอบด้วยกฎหมายนะคะแล้วก็เป็นคนวิกลจริตอะนะ
ครับอืม ครับ
ค่ะ
คะก็สติฟั่นเฟือนไม่สมประกอบ แล้วก็มีลักษณะอื่นตามที่กฎหมายกำหนดไว้ค่ะอัน
อืม
ค่ะ
นี้ก็
อันนี้ก็คือก็จะ
ก็ไปใช้ไม่ได้ค่ะ
ใช้ไม่ได้นะครับ คือพระภิกษุสามเณรอันนี้ก็คือไม่ได้อยู่ละนะครับ
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็
ใช่ค่ะค่ะ
ท่านก็ไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับทางการเมืองอยู่ละนะครับ
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็คือไม่ได้นะครับ
ค่ะไม่ได้ค่ะ <chuckles>
คราวนี้เนี่ยพอดีว่ารอบนี้ก็คือทางด้านของการเลือกตั้งคือไม่มีการเลือกตั้งล่วงหน้า
ใช่ค่ะ
หลายคนอาจจะติดนะภารกิจอยู่ต่างจังหวัดหรือน้องๆนักศึกษาอาจจะไปเรียนอยู่ที่มชมาไม่ได้ตรงตัวนี้จะเสียสิทธิ์เราจะทำทำอย่างไรอะครับ
ค่ะ ค่ะ อา มาไม่ได้ ค่ะ เออ ก็ก็ต้องต้องต้องแจ้ง
ไม่ให้เสียสิทธิ์
แจ้งสิทธิ์อะค่ะมีแจ้งสิทธิ์
อืม ครับ
ก็คือเมื่อก่อนนี้ก็จะ เอ่อ มีหนังสือนะคะ
หมายถึงนายทะเบียนใช่ไหมอืม
ไปถึงนายทะเบียน แล้วก็ถ้าเราไม่สามารถดำเนินการได้ ก็หรือเราไปที่สำนักนายทะเบียนเขาจะมีแบบฟอร์มให้เรากรอก
ครับ
ใช่ไหม เราก็
อาค่ะ
ครับ
กรอกนะคะว่า เออ เราไม่ได้ เนื่องจากมันจะมี ก็จะมีเหตุที่เขาจะดูว่าเราไปไม่ได้เพราะอะไร
ครับ
มีธุระจำเป็นต้องเดินทางไปพื้นที่ห่างไกล
อืม
หรือไม่สบาย
ครับ
ไม่สามารถเดินทางมาใช้สิทธิ์ได้
อืม
หรือจะเป็นในเรื่องของ อ่า อยู่นอกราชอาณาจักรนะคะ
ครับอืม
ตอนนี้ แล้วก็มีถิ่นอยู่ไกลเกินกว่า หนึ่งร้อย กิโล อย่างเงี้ยประมาณ
อื
คือคืออย่างเงี้ยค่ะ
ม
นะคะ ก็คือเป็นเหตุผลที่ไม่ ไม่สามารถมาได้นะคะ
ครับ
นะคะ แล้วก็ใน หรือว่าได้รับมีคำสั่ง
อ่า
อ่า คำสั่งต้องไปอันนี้ด้วยนะคำสั่งของราชการว่า
ไป ครับ
เออ มีคำสั่งต้องไปที่นู่นที่นี่ไม่สามารถ
ค่ะ
อืม
ได้นะคะ
ครับ
ก็ ก็ท่านก็แจ้งสิทธิ์ ก็คือถ้าท่านไม่สามารถไปแจ้งสิทธิ์ด้วยตัวเอง ท่านก็มอบอำนาจสำเนาบัตรประชาชน
ครับ
อืม
หรือว่าไปมอบอำนาจให้ญาติพี่น้องก็ไปแจ้งที่สำนักทะเบียนนั้นๆที่ท่านมี เอ่อ นั้นอยู่
อืม
หรือท่านจะส่งทางไปรษณีย์ก็ได้แต่ณ
ครับอ่า
ตอนนี้
ล่าสุด
อ่า
อา
ใช่ไหมล่าสุดเป็นข่าวดีสำหรับใครที่
ล่าสุด ใช่ ใช่ข่าวดีก็เอ่อทางสำนักงานกกต.ค่ะก็ได้มีออก
เออ ครับ ครับ
ออกแอปออกมาเนาะ
ค่ะ
ครับ
ก็ผ่านสื่อ เขาเรียกว่าผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ ก็คือแจ้งเหตุที่ไม่อาจไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้
ครับ
ค่ะ
นะคะ
อืม
ค่ะ แล้วก็คือก็จะเข้าเว็บไซต์ใช่ผ่านออนไลน์ได้เลยนะคะ
ก็ผ่านออนไลน์ได้เลยนะครับ ครับ
ค่ะ ตั้งแต่วันที่ อ่า ก็ตั้งแต่วันที่คือ คือหน้า หน้าเจ็ดหลังเจ็ด
ก็คือก่อนเลือกตั้งวันที่ยี่สิบแปด
อา
เจ็ดวัน แล้วก็หลังจากเลือกตั้ง
ใช่ อีก
เจ็ด
อีกเจ็ด
เจ็ด
วัน
วันอืมนะครับก็คือตั้งแต่วันที่ยี่สิบเอ็ดที่ผ่านมา
วัน หน้าเจ็ดหลังเจ็ดนะคะท่าน ใช่ค่ะยี่สิบเอ็ด
ก็ช่วงนี้ถ้าเกิดใครอยู่ต่างจังหวัด
ยี่สิบเอ็ดถึง
มาไม่ได้ก็สามารถลงทะเบียนได้นะแจ้งสิทธิ์ว่าไม่สามารถไปใช้สิทธิ์ได้นะ
ใช่ค่ะ คือช่วงนี้ตั้งแต่วันที่
ครับ
ยี่สิบเอ็ด มีนาคมจนถึงวันที่
ครับ
สี่ เมษา
ครับ
อืม
ค่ะ ท่านก็
อืม
ก็ ก็แจ้งเข้าไปในละ เข้าไปในเว็บไซต์เลยค่ะ
ค่ะ
ครับ
นะคะ เว็บไซต์ เดี๋ยว เดี๋ยวเรา เรา เราจะจะขึ้นทาง Facebook ให้นะคะเดี๋ยวเราจะขึ้นให้นะ
เดี๋ยวเอาขึ้นทาง Facebook ให้นะนะนะครับนะ คราวนี้เนี่ยเกิดใครที่ไม่ไปใช้สิทธิ์เนี่ย สิทธิ์ที่ต้องเสียมันมีเสียสิทธิ์อะไรบ้างครับท่านผอ
เอ่อ เมื่อก่อนนี้
ครับ
กฎหมายเก่าเนาะเมื่อก่อนนี้ก็คือ
ครับ
ถ้าสมมุติว่า เอา เอาง่ายๆ
อืม
เมื่อก่อน เอ่อ เริ่มกฎหมายใหม่เรามีการเลือกเลือกตั้งสสที่ผ่านมาเมื่อปี
ครับ สสที่อืม
หกสอง
ครับ
นะคะ เมื่อปี หกสอง เราต้องตั้งสส จากนั้นแล้วเราก็มาเลือกตั้ง
อบจใช่ไหมอ่าครับอืม
อบจ นะเอาเลือกตั้งอบจ ทีนี้ยกตัวอย่างว่าคนที่ไปไม่ได้ไปเลือกตั้งสส
ครับ
แต่ไปเลือกตั้งอบจ แต่หนนี้ท่านจะต้องทำอะไรที่เกี่ยวกับการเมืองอ่ะเช่นไปสมัครกำนันผู้ใหญ่บ้านไปสมัครลงเทศบาลอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืมครับ
อืม
ท่านสามารถลงได้ไหม สิทธิ์คืนมาตั้งแต่ท่านไปใช้สิทธิ์อบจแล้วใช่ไหมไม่ใช่นะคะ
ค่ะ
อืมอ๋อ
ตอนนี้คือของแต่ละแห่งเลยนะคะ ท่านไม่ไปใช้สิทธิ์สส แต่ท่านไปใช้สิทธิ์อบจ
ครับ
แต่ท่านก็ลงสมัคร
ได้ไหม
อืม
ไม่ได้ เพราะว่าวันนี้วันที่
อ๋อ
ยี่สิบสี่ นี่เนี่ย ของวันที่ยี่สิบสี่
ครับ
นี่ของ ของ
ครับ
ของสสเนี่ยค่ะ ครบกำหนดวันนี้แล้วค่ะ สองปี
ครับ อ๋อ ต้องสองปีใช่ไหมอ๋อ
ใช่ไหมสองปีค่ะสองปีค่ะเนี่ยค่ะ ของ ของสสเนี่ยค่ะ ครบวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาเนี่ยค่ะ ท่านก็
ครับ
นะคะ ทีนี้หมดแล้วค่ะ ทีนี้คนที่ไปเลือกอบจ
ครับ
ค่ะ
นะคะ แต่เลือกอบจแต่แล้วก็ถ้าหากที่มีของอบต
ครับ
ค่ะ
ใช่ไหมคะ ท่านจะไปลงสมัครอบต แต่ท่านไปใช้สิทธิ์อบจ ท่านก็สามารถลงได้แล้ว เพราะว่า
อืม
ท่านไม่ได้ไปใช้สิทธิ์ของ อ่า สส มันพ้นกำหนดระยะสองปีมาแล้ว
ครับอ๋อมันต้องกำหนดไว้สองปีใช่ไหม
ใช่สองปีค่ะ
อ๋อ ตอนแรกเข้าใจว่าพอเลือกสสเราไม่ได้ไปเลือกสสสมมุติว่ามีมีอบจต่อแล้วก็ไป
ค่ะ เราไปใช้สิทธิ์อบจ
อบจสิทธิ์จะคืนมา
ไม่ค่ะ ตอนนี้ต้องเป็นสิทธิ์ของ
อ๋อ
ของแต่ละประเภทเลยค่ะตรงนี้ค่ะท่าน
ครับก็คือเป็นกฎหมายใหม่ออกมาใช่ไหมฮะระเบียบใหม่ออกมาอ๋อก็คือต้องสองปี
ใช่ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ ต้องสองปีค่ะตรงนี้
อืมอืมแต่ถ้าเกิดว่าท่านไม่ได้ไปจริงๆ สามารถที่จะเข้าไปแจ้งเหตุได้อันนี้ก็สิทธิ์ยังคงอยู่นะ
แจ้งเหตุ ใช่ค่ะ ยังคงอยู่ค่ะใช่ค่ะ
นะครับเดี๋ยวจะเสียสิทธิ์นะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ค่ะ
ต้องแจ้งนะ
อ่า
ถ้ายังไงท่าน
ครับ อืม
บางท่านอาจจะหลง เอ๊ะ เราไปใช้สิทธิ์แล้วก็จำไม่ได้
ครับ
ท่าน
อืม
เอ่อ ท่าน ท่านต้องรีบนะคะ
ครับ
ค่ะ
คือต้องรีบภายในหน้าเจ็ดหลังเจ็ดนะคะ
แสดงว่าแสดงว่าคนที่ไม่ได้ไปเลือกสสในรอบที่แล้ว ลงสมัครอบนายกเทศมนตรีก็ไม่ได้ใช่ไหมเพราะยังไม่ถึง
ที่ที่ผ่านมาที่ลงของเทศบาลเนี่ยค่ะ
อ่าเทศบาลเนี้ย
ค่ะ
ค่ะ ไม่ได้ค่ะ
ทัน ไม่ได้อ๋อหลายคนจะเสียสิทธิ์ไปนะฮะ
ไม่ได้ค่ะไม่ได้ค่ะ เพราะเรารับสมัครวันที่แปดตั้งแต่เดือนกุมภาใช่ไหมคะค่ะตรงนี้
ครับ อืมนะ คือไม่ใช่เพียงแค่อ่า
ค่ะ อืม
ทางด้านของฝ่ายบริหารอย่างเดียวนะผู้ใหญ่บ้านกำนันนี่ก็ไม่ได้เหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะ
อืม
นะอ่ารวมถึง
ใช่
อ่าจะไปร้องเรียนก็ไม่ได้ใช่ไหมถ้าเกิดไม่ไปใช้สิทธิ์
ค่ะ ใช่ ไม่ไม่ไม่ได้
อืมนะครับ
อืม
อุทธรณ์ เขาเรียกว่าอุทธรณ์เนาะจะร้องอะไรก็นะคะ
อุทธรณ์นะอ่า
เพราะว่ามันเป็น
ดังนั้น
เป็นตัวของท่านเองนะคะค่ะ
อืมนะพูดถึงตอนนี้เนี่ยในพื้นที่ของนนทบุรีเองนี่ก็หาเสียงกันโอ้โหแบบนะตอนนี้ก็คือโค้ง
อืม
ติดป้ายใช่ไหมคะ
สุดท้ายละติดป้ายกันเต็มเลยทีเดียวคราวนี้
ค่ะ
มีคำถามครับว่าค่าใช้จ่ายของการหาเสียงเนี่ยเขาจะมีกำหนดใช่ไหมฮะเหมือนกับสสเหมือนกับอบจรอบนี้เนี่ยของเทศบาลเองเนี่ยเขามีกำหนดไหม
ค่ะ ใช่ อืม มี มีกำหนดค่ะก็คือจะเป็นของผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดนะเป็นผู้กำหนดค่าใช้จ่าย
ครับอืม ครับ
โดยจะดูในเรื่องของดัชนีมวลรวม คือ คือ
อืม
อ่า รายได้
ครับ
ของ ของพื้นที่ของจังหวัดนะคะในแต่ละครั้งนะคะ
อืม ครับ
เช่น เช่นเดียวกันใน ในการเลือกตั้งครั้งนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ ซึ่งเราก็กำหนดค่าใช้จ่ายไว้นะคะ
ครับ
ซึ่งเราก็จะแยกของเทศบาลนคร เทศบาลเมืองเทศบาลตำบลค่ะ
อืม ครับ
ค่ะ เรามาดูของในส่วนของเทศบาลนครนะคะ
ครับ
เทศบาลนครเนี่ยของค่าใช้จ่ายที่จะใช้จ่ายของผู้สมัครนายกนะคะ ผู้สมัครนายกนะคะ
นี่เป็นนายกนะอืมครับ
เรากำหนดไว้ที่ แปดแสน
อ๋อคือไม่
อืม
แปดแสน บาทค่ะ
ไม่เกินแปดแสนบาท
ไม่เกิน ท่านจะต้องใช้จ่ายไม่เกิน
อืมแปดแสน
แปดแสนบาท
อืม
บาทต่อคนนี่อ่ะมีอะไรบ้างครับอันนี้ต้องบอกว่า
ต่อคนค่ะ ก็ค่าใช้จ่ายก็จะมีทุกอย่างตั้งแต่ท่าน
ทุกอย่างเลยใช่ไหมฮะ ครับ
ไม่ว่าจะเป็นค่าสมัครใบรับรองแพทย์ที่ท่านเพื่อ
อ๋อ
อืม
ประกอบการรับสมัครค่ะค่าถ่ายรูป
อ๋อนี่รวมหมดเลยอ๋อครับ ครับ
ค่าจ้างแรงงาน ค่าจ้างผู้ช่วยหาเสียง ค่าจัดทำป้ายโฆษณา
ครับ
ค่าโฆษณาอื่นๆ แล้วก็
อืม
อืม
ค่าจัดซื้อวัสดุอุปกรณ์ ค่าเลี้ยงอาหารผู้ช่วยหาเสียง
ค่ะ
ครับ
อา
ค่ารถแห่ค่าอะไร
อืม
อืม
ทุกอย่างที่เกิดขึ้นในช่วงที่ท่านหาเสียง
ครับ
อืมค่ะ
ถือว่าเป็นค่าใช้จ่ายทั้งหมดท่านต้องมาคิดคำนวณเป็นค่าใช้จ่าย
อืม ต้องไปให้จ่ายคือไม่เกินต่อคนเนี่ยคือ
นะคะ ต่อคนไม่เกินแปดแสนบาทนี่นี่
แปดแสนบาทสำหรับนายก
สำหรับนายกค่ะแต่สำหรับสมาชิกก็คือค่าใช้จ่ายก็ไม่เกิน
อืม
สองแสน บาท
ครับ
ค่ะ
อืม
นี่คือ
อ๋อ
ค่ะ
ในส่วนของเทศบาลนครนะคะ
นครนะอืมครับ
ใช่ ถ้าเทศบาลเมืองค่ะ เทศบาลเมืองนี่
ครับ
นายกจะต้องใช้จ่ายไม่เกินอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่น บาท
ครับ
ค่ะ แล้วของสมาชิกจะอยู่ที่
อืม
หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท
ครับ
นะคะ ในส่วนของเทศบาลตำบลนะคะ นายกจะอยู่ที่ สองแสน บาทนะคะ
ค่ะ
อืม
สมาชิกอยู่ที่ หนึ่งแสน บาท
ครับ
อืม
ค่ะ
นี่คือวงเงินคือห้ามเกิน
ห้ามเกินเลยค่ะนะคะห้ามเกินเลย
ห้ามเกินเลยนะครับก็ต้องต้องเก็บหลักฐานให้กับกกตด้วยนะฮะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ค่ะ
จ่ายใครฮะก็ต้องรวบรวมให้หมดเลยอืม
คือหลัง ใช่คือหลังจากที่
ครับ
หลังจากที่เลือกตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
ครับ
ภายใน เก้าสิบ วันท่านก็จะต้องมายื่นบัญชีค่าใช้จ่ายนะคะ
ค่ะ
อืม
ใน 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 ในเลือกตั้งอบจที่ผ่านมาท่าน
ครับ ครับ
วันที่ ยี่สิบ มีนาเป็นวันสุดท้าย แต่เนื่องจากวันที่ ยี่สิบ มีนาตรงกับวันเสาร์
อืม
อืม
เราก็อยากเป็นวันที่ ยี่สิบสอง ที่ผ่านมา
ครับ
คนสุดท้ายก็จะมีคนสุดท้ายมั่งมายื่นมาอะไรเงี้ย เราก็เราค่ะ
อ๋อ
ก็มายื่นบัญชีก็
อ่าฮะ
อ่า การเลือกตั้งอบจที่ผ่านมาก็ถือว่าผู้มา
ครับ
เอ่อ ผู้สมัครทั้งหมดหนึ่งร้อยสี่สิบสอง
ครับ
คนนะคะรวมทั้งหมดนะในของอบจนะก็มายื่นครบทุกคนเรียบร้อย
น้อยสิครับ ครับครับ อืม
อืม
แล้วนะคะ
อ๋อก็จะถามว่าต้องทุกคนเลยใช่ไหมที่สมัครเข้ามาทุกคนเลย
ต้องทุกคนค่ะต้องทุกคนเพราะมันเป็นกฎหมายเลยนะคะ
ครับ
ค่ะ
ถ้าไม่มาก็จะโดนบทลงโทษ
ถ้าเออถ้าไม่มา
มีบทลงโทษนะท่านยื่นผิด
อ๋อ
อืม
ท่านมีบทลงโทษตั้งแต่ถูกเอ่อถูกจำคุกถูกปรับถูกอะไรมียอดเงิน
ครับ อ๋อ
แล้วก็ติดคุกสองปีแล้วถูกเพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้งอะไรเงี้ย
ครับ ครับ อ๋อ
อันเป็นเท็จ ใช้จ่ายเงินเกินอะไรอย่างเงี้ยเหมือนไม่ยื่น
ครับอ่าถ้าใช้เงินเกินก็ผิดเหมือนกัน
ใช่ค่ะ มีใช้จ่ายเงินเกินแล้วก็ไม่ยื่นบัญชีค่าใช้จ่าย
อืม ครับ
ค่ะ
ครับ
นะคะ แล้วก็ยื่นอันเป็นเท็จนะคะ
อืม
ก็จะ
อืม
ก็จะมีอ่าบทลงโทษถูกเพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้งสิบปี
ครับ
ยี่สิบ ปีอะไรก็ว่ากันไปห้าปี
ครับอืม
สิบปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็พอเลือกตั้งเสร็จในวันที่ยี่สิบแปดผลออกมาแล้วก็นับเลย
ใช่ค่ะ นับเลยก็
นะ
ค่ะ
คือ
คือ
วันสุดท้ายคือวันที่
ครับ
ยี่สิบหก มิถุนายนแต่ก็ไม่อยากให้ท่านผู้สมัครมายื่นในวันสุดท้ายนะ
ครับ <laughs> วันสุดท้าย
เพราะว่า
นะฮะ
เอกสารของท่านบางทีมัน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 แบบ
ครับ อาจจะอันนี้ไม่ได้ก็ต้องไปปรับใหม่
อืมค่ะ
ไม่ใช่ค่ะต้องท่านต้องไปดูท่านตอนนี้ก็อยากจะฝากถึงท่านผู้สมัครนะคะว่าจริงๆแล้วนะคะ
อย่างเงี้ยอืม ครับ
เราก็ได้มีประชุมผู้สมัครทุกท่านแล้วชี้แจงไปแล้วก็คือเอกสารทุกฉบับท่านเก็บไว้นะคะ
นะอ๋อชี้แจงไปแล้วนะอืมครับ
เก็บไว้ที่เลขาของท่านหรือว่าคนใด
ค่ะ
ครับ
คนหนึ่งก็ได้นะคะค่ะ
ครับนะอันนี้ก็คือเตรียมไว้ทุกคนเลย
นะคะ ก็ภายในเก้าสิบวันใช่ค่ะ
นะก็คือว่าไม่ไม่ใช่เฉพาะคนที่ได้นะก็คือทุกคนเลย
อ่ะทุกทุกท่านทุกคนเลยค่ะค่ะ
นะแล้วก็พอพอแจ้งมาที่กกตแล้วก็มีการเปิดเผยไหม
อ้าวต้องประกาศค่ะ
ประกาศออกมาว่าแต่ละท่านเนี่ยใช้จ่ายเท่าไหร่อืม
ประกาศว่า ใช่ต้องประกาศทีนี้จะถามว่าอ้าวแล้วประกาศแล้วถ้าเกิดคนนี้ไม่ถูกท่านก็อ่าท่านก็
ครับ เออเออ
อืม
ทักท้วงหรือร้องมาที่สำนักงานกกตเพราะท่านจะตรวจสอบกันเองค่ะ
ครับ พูดถึงเรื่องของการเลือกตั้งนะครับไปคูหา
ค่ะ
ถ้าเกิดว่า คือมีคนอย่างผมอ่ะโอ้ยบ้านใกล้กันเนี่ยขับมาไปด้วยกันเลยสิบคนไปอย่างนี้
อืม
<chuckles>
ได้ไหมผิดไหมฮะ
ไม่ได้ค่ะ
อ่า
ไม่ได้เลยนะคะ
อืม
แต่ว่ายกเว้นว่าถ้าอาจจะเป็นของหน่วยราชการที่บริการให้กับให้กับประชาชนหน่วยราชการหรืออาจจะเป็นบริษัทนะคะแต่ก็ต้องแจ้งนะคะว่าเออของบริษัทเพราะว่าที่เขามีคนงานทำงานเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ อืม ครับ ครับ
อืม ค่ะ
ค่ะนะคะ
อืม
แต่ถ้าเป็นเป็นอ่าแบบประชาชนในหมู่บ้านเราเราก็รู้
ครับ
ค่ะ
นึกอ่า
หน้าตาเนาะเออค่ะ
อืม
ก็ต่างคนก็ต่างไปแล้วกันนะก็คือไม่
ก็ไม่ได้ต่างคนไปดีกว่าใช่ค่ะเพื่อ
อืม
ต้องแบบอ่าไปกันอ่ะเอารถกระบะไปรับมายี่สิบคน <laughs> ลงกูหา
เพื่อไม่ให้เป็นประเด็นเนาะ
ครับครับนะคือพี่อาจจะหวังดี
ค่ะ
<chuckles> ใช่ค่ะ
แต่ว่าก็คือไม่ได้นะคุณผู้ชมนะเดี๋ยวต้องไปสืบสวนสอบสวนกันอีกนะ
ค่ะ ค่ะ
นะดังนั้นเนี่ยก็คือว่าต่างใครต่างคนก็ต่างไปเพราะว่าคูหาก็ใกล้บ้านอยู่แล้วใช่ไหมท่านผ
<chuckles>
ค่ะ
ใช่ค่ะส่วนมากคูหาก็อยู่ในบริเวณชุมชนของท่านเอง
อ ครับ
ก็เดินทางก็ไม่เกินไม่เกินสามสิบเมตรห้าสิบเมตรร้อยเมตรสองร้อยเมตรอะไรเงี้ย
อืมค่ะ
อืม
ประมาณอย่างเงี้ยค่ะ
ครับคูหาเปิดกี่โมงถึงกี่โมงครับ
ค่ะ เอ่อเริ่มลงลงคะแนนออกเสียงลงคะแนนตั้งแต่แปดนาฬิกาจนถึงสิบเจ็ดนาฬิกาเมื่อ
ครับ อ๋อ
อืม
ก่อนนี้สิบห้านาฬิกาเนาะ
ใช่โอ้โหขับ
ค่ะ
ตอนนี้คือ
รถบางทีก็ไม่ทันอะรอบนี้ก็ดีแล้ว
เจ็ดชั่วโมงเลยนะคะเนี่ยเจ็ดชั่วโมงเลยนะคะ
ครับ แล้วนับคะแนนยังไงครับรอบนี้ฮะท่านผอ
ก็นับคะแนนที่หน่วยเลือกตั้งเลยอะค่ะค่ะ
อ๋อ
อืม
ครับ
ค่ะนับคะแนนก็เอ่อก็เมื่อเสร็จสิ้นการลงคะแนนเวลาสิบเจ็ดนาฬิกาคณะ
ครับ กาครับ
ค่ะ
กรรมการก็คือคณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งก็จะแบ่งเป็นคณะกรรมการนับคะแนนนะคะ
อืมครับ
ก็จะมีการจัดสถานที่ก็จะ เขาคือกฎหมายเขาบอกว่าเมื่อเสร็จสิ้นการลงคะแนนปิดอะไรเรียบร้อยแล้วดำเนินการต้องรีบ เอ่อ ต้องดำเนินการทันที นับคะแนนทันที
ครับ
ค่ะ
อืม
คือการนับคะแนนก็จะแบ่งคือนับสมาชิกแล้วก็นับนายก
ครับ
ซึ่ง
อืม
ตรงนี้นะคะทาง อ่า ก็มี อ่า ก็ทางกปน.ก็ได้รับการอบรมอะไรเรียบร้อยแล้วว่าท่านจะต้องจัดสถานที่ในการนับคะแนนอย่างไรต้อง
ค่ะ
ครับ
เอ่อ แยกกันให้ห่างกันสักเล็กน้อยเพื่อเวลาขานคะแนนจะได้ไม่
อืม
ไม่ ไม่สับสนและไม่ปนกัน เพราะว่าการขานคะแนนน่ะท่านก็อยากจะเชิญชวนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งนะคะท่าน
ครับ
ท่านก็
ไปสังเกตการณ์นะอืมครับ
ไปสังเกตการณ์การนับคะแนนนะคะ ถ้าท่านมองเห็นว่าคณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้ง อ่า ขานคะแนนไม่ชัดเจน
ครับ
อืมค่ะ
ท่านก็สามารถที่จะทักท้วงไว้นะคะ
ครับ
ถ้าท่านทักท้วงก็อย่าลืมนะ ท่านต้องลงในแบบ แบบบันทึกการทักท้วงไว้ด้วยนะ
อืม
ค่ะ
ว่า เออหรือว่าให้ลงด้วยว่า
อืม
เออ เราได้อันนี้ อันนี้แล้วนะ
ครับ
ค่ะ แล้วก็ เอ่อ ท่านกรรมการท่านก็จะคัดเลือกคนที่เสียงดังฟังชัด <chuckles> นะคะการ
อ่าตะโกนดังๆหน่อยนะเบอร์อะไร
ใช่ค่ะเพราะว่าเบอร์อะไรก็จะชัดเจนขึ้น
อันนี้ นับพร้อมกันหรือว่านับใครก่อนนะ
นับพร้อมกันค่ะ
ก็คือนายกกับสมาชิกก็คือนับพร้อมกันเลย
ทันทีค่ะ สมาชิกค่ะเขาก็จะแยกใช่นับพร้อมกันค่ะใช่ค่ะ
พร้อมกันเลย คาดการณ์ว่าผลการเลือกคะแนนเนี่ยอย่างไม่เป็นทางการเนี่ยประมาณกี่โมงครับจะได้ผลทราบผล
อ๋อถ้าอย่างไม่เป็นทางการถ้าขอ
ครับ
เอ่อ เมื่อกี้ลืมนำเรียนไปว่าหน่วยของเราน่ะ
ครับ
หน่วย หน่วยเลือกตั้งของของในจังหวัดนนท์ของเรามี
ครับ
มี มีอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบห้า หน่วยนะคะ หนึ่ง
ครับ
ค่ะ
พันสามร้อยเก้าสิบห้า หน่วย
ครับหนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบห้าหน่วยนะอืม
นะคะ ใช่ใช่ค่ะ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบห้า หน่วยเนี่ย
ครับ
อ่า หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบห้า หน่วย เราก็คิดว่า อืม น่าจะไม่ ไม่น่า ถ้าอย่างไม่ทางการไม่น่าจะเกิน
ครับ
เกินเที่ยงคืนเนาะ
อา
เราประมาณการไว้
อ๋อ
ค่ะ
เพราะเนื่องจากว่าเรา
ก็คือ
ยี่สิบสอง แห่งค่ะแต่ว่า
อ๋อแต่นี่ก็นับพร้อมกันอยู่แล้วก็คือ
อ่าถ้าจะเป็นส่วนของเทศบาลตำบลนี่น่าจะไวนิดนึง เพราะว่ามีอยู่สองเขตค่ะ
ครับ มีสองเขตอ๋อ
อืม
ค่ะ
ก็คือว่าอ๋อตรงคูหาเนี่ยก็นับนับเสร็จแล้วก็ผลก็จะไปรวม
ผล ผลก็จะส่งไปที่ อ่า ที่ที่
ที่
ที่เทศบาลนั้นๆค่ะ
ค่ะ
อ๋อครับไปรวมที่เทศบาลอีกทีหนึ่ง
ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็ทางเทศบาลก็จะรวมแล้วก็จะส่งผลมาที่สำนักงานกกต.ก็คือ
ครับ ครับ
อ่า ก็จะเป็นอำนาจของกกต. เขาเรียกว่ากกต.ท้องถิ่นก็จะต้องตรวจสอบนะคะตรวจสอบนะคะ
ครับ
ของ เขาเรียกว่าตรวจสอบของ อ่า กรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งที่ส่งผลมา เขาจะต้องมีการตรวจสอบความถูกต้องนะคะ
อื
ก่อนที่จะส่งมาที่สำนักงานกกต.เราค่ะ
ม ครับเพราะมีขั้นตอนในการ
ค่ะ
มีขั้นตอนค่ะ
ตรวจสอบก็ไม่เลยช้าหน่อยหนึ่งทีนี้ถ้านับปุ๊บเนี่ยก็
จะช้านิดนึงอ่ะ ไม่ได้
ง่ายๆบางคนบอกนับก็ส่งไลน์ไปเลยรวมๆกันเอาจบ
ใช่ <laughs> ไม่ไม่
อา
ไม่เราเรา
แต่นี่คือก็จะเป็นมีขั้นตอนอยู่
ใช่ค่ะจะต้องมีขั้นตอนแล้วก็
อืม
อืม
กรรมการประจำเขาเรียกว่ากรรมการท้องถิ่นนะคะก็จะต้องมีการลงลายมือชื่อก่อนที่จะส่งมาที่สำนักงานกกต.ค่ะ
ครับ ครับ อ๋อ
ตรงนั้นค่ะ
ครับ
ก็จะมีขั้นตอนนิดนึงค่ะ ก็อยากจะให้ใจเย็นๆค่ะ
ครับ
ค่ะ
นะคะ ก็ไม่ต้องรีบร้อนค่ะ ทางสำนักงานเรารออยู่ได้
<laughs> นะครับก็จะทราบผลนะอย่างเป็นไม่เป็นทางการก็น่าจะ
ค่ะค่ะก็ดู ไม่ไม่เที่ยงคืนอะไรประมาณนี้ค่ะค่ะ
เที่ยงคืนไม่เกินเที่ยงคืน นะครับแล้วก็เช้าวันใหม่ก็น่าจะทราบผล
ค่ะอย่างไม่เป็นทางการค่ะ
แล้วก็เป็นแบบไม่เป็นทางการ
ใช่ค่ะ
จะเป็นทางการในช่วงไหนครับท่านผอ
ถ้าทางการจะต้องเป็น อ่า ทางท่านคณะกรรมการการเลือกตั้ง ท่านจะต้องเป็นผู้
อื
อืม
ม
อ่า ประกาศนะคะค่ะ
ค่ะ
นะครับนะก็วันที่
ค่ะ
ยี่สิบแปด มีนาคมนะครับแปดนาฬิกาถึง
ค่ะ
สิบเจ็ดนาฬิกาเข้าคูหาไปกาเบอร์ที่คุณชอบไปแล้วนะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
เลือกคนที่ใช่ที่จะไปเลือกได้เลยนะครับก็มีสองบัตรด้วยกัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะแล้ว ไปคูหาเนี่ยต้องถ้าเกิด
เตรียมมีบัตรอะไรมั่งใช่ไหมคะ
อ่าฮะคือบางทีบัตรประชาชนเอาลืมทำไงดีอะ
อ๋อท่านก็ต้องคือบัตรประชาชนก็
ครับ ครับ
ก็จะต้องใช้บัตรประชาชนก็คือมีเลขสิบสามหลักถามว่าใช้ใบขับขี่ได้ไหมได้เพราะมีหน้าและมีเลขสิบสามหลักต้องมีรูปหน้าค่ะที่หน่วย
ครับ อ่าได้ไหม
ค่ะ
ราชการออกให้นะคะหรือบัตรหลักฐานอื่นใดเขาจะใช้บอกว่าหรือบัตรหลักฐานอื่นใดที่ทางราชการออกให้หรือหน่วย
อ๋อ ครับ ออกให้อ๋อ
อืม
งานของรัฐนะคะก็จะต้องมีรูปถ่ายมีเลขสิบสามหลักนะคะของ
ครับ ครับ อื
ค่ะ
ผู้ถือบัตรด้วยนะคะหรือ
ม ครับ
ถามว่า บัตรหมดอายุ
อ่า
ใช้ได้ไหม
อืม
ใช้ได้ไหมครับ
ใช้ได้อยู่นะคะบัตรหมดอายุ
ครับ
อืม
ก็ได้แล้วก็พาสปอร์ตคนที่ถือถืออาจจะใช้พาสปอร์ตก็ได้
อ๋อ
ค่ะ
เพราะว่ามีรูปหน้าและมีเลขสิบสามหลักได้
เถอะ อ๋อพาสปอร์ตไปก็ได้เนาะอ่ามันก็หาบัตรเอาไปเจอเจอพาสปอร์ตหยิบมาก่อน
ใช่ค่ะ ค่ะ เอาไปก่อนได้
นะหยิบมาก่อนแล้วก็ได้นะ
<laughs> ใช่
ใบขับขี่ก็ได้นะครับบัตรข้าราชการที่ออกมานะก็ได้
ได้ค่ะ บัตรได้บัตรข้าราชการก็ได้ที่มี
นะ
ค่ะ
เลขสิบสามหลักแล้วก็มีหน้าใช่ที่หน่วยราชการออกให้บัตรอะไรก็ได้นะที่เป็นหน่วย
นี่มี แล้วก็มีรูปหน้า อ่า นะครับ
ค่ะ
ราชการออกให้แล้วมีมีภาพถ่ายมีรูปหน้าเราแล้วมีเลขสิบสามหลักนะก็ถือว่าใช้ได้เลยนะคะค่ะ
ครับ อืมนะครับนี่ก็ท้ายนี้ครับให้ท่านผอฝากถึงพี่น้องประชาชนนะครับในการเลือกตั้งครั้งนี้ครับ
ค่ะก็อยากจะฝากถึงพี่น้องประชาชนด้วยนะคะว่า อ่าการเลือกตั้งครั้งนี้เนื่องจากว่าเราห่างจากการเลือกตั้งมาตั้งแต่รู้สึกว่าจะตั้งแต่ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ห้าสิบห้า มาก็หลายปีแล้ว
อืม
มีการเลือกตั้งก็อยากให้ทุกท่านนะคะออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะคะท่านรักใครชอบใครอยู่ในใจของท่านแล้วนะคะท่านเข้าคูหานะคะก็ท่านก็ปฏิบัตินะคะตามที่ทางกปนเออกปนประจำหน่วยอ่าได้แจ้งให้กับท่านนะคะเพราะว่าอาจจะค่อนข้างที่จะต้องมีการจัดระเบียบเนื่องจากว่าภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิดแต่ท่านอ่าไม่ต้องกลัวนะคะทางเราสร้างความมั่นใจให้กับท่านนะทางกปนเราจะมีแอลกอฮอล์นะคะตั้งแต่ท่านจะเดินเข้าไปมีเจ้าหน้าที่อสมจะต้อง คัดกรองท่านก่อนนะคะวัดวัดก่อนนะวัดอุณหภูมิท่านเสร็จแล้วก็จะมีนะคะเจลล้างมือเข้าไปอีกท่านจะเซ็นอะไรท่านก็ต้องล้างมือนะทางออกท่านก็ล้างมืออีกนะท่านไม่ต้องกลัวตรงนี้แต่ว่าอย่าลืมนะคะติดแมสไปด้วยนะคะติดแมสไปด้วยก็รักษาระยะห่างนะคะแล้วก็อยากจะให้ทุกท่านนะคะว่าการเลือกตั้งครั้งนี้ถือว่าเป็นการเลือกตั้งที่สำคัญนะคะถือว่าเป็นไปตามกฎหมายใหม่นั่นเองก็อยากจะบอกท่านฝากท่านนิดนึงว่า
ครับ อืม
ซื้อสิทธิ์นะคะซื้อสิทธิ์ขายเสียงท่านมีความผิดนะคะแล้วก็มีโทษจำคุกตั้งแต่ หนึ่งถึงสิบ ปีเลยนะคะ
อืม
อืม
ถือว่าโทษหนักนะคะแล้วก็ปรับตั้งแต่
ครับ
สองหมื่น บาทจนถึง สองแสน บาทนะคะแล้วก็หรือทั้งจำทั้งปรับแล้วก็เพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้ง ยี่สิบ ปีเลยนะคะ
อืมโอ้ยี่สิบ
โอ้
ยี่สิบปีนี่เหมือนฝังเลยเนาะท่านเนาะ
ปีเลย ครับฮะ
อืม
ภาษา
ยี่สิบปีเลยนะอืม
เขาจะบอกโอ้นะคะก็อยากจะฝากนะว่าจังหวัดนนทบุรีของเราอ่ะถือว่าเป็นจังหวัดอ่าที่ที่ที่
ครับ
ก็ผอ.มาสัมผัสนะคะอยู่ได้สาม
ครับ
อืม
ปีแล้วแล้วพลเมืองของจังหวัดนนทบุรีเป็นพลเมืองที่น่ารักมากมีอะไรก็โทรสอบถามมาตลอดเลยเวลาเลยในเรื่องข้อกฎหมายไม่ว่าจะเป็นผู้สมัครหรือผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งจะทำอะไรอย่างไรนะคะก็โทรมาถามนะคะก็อยากจะฝากถึงผู้สมัครทุกๆท่านด้วยนะคะว่าอ่าก็ขอให้หาเสียงนะคะด้วยเป็นไปด้วยด้วยความสุจริตนะคะและโปร่งใสแล้วก็เป็นไปตามกฎหมายที่ทางเรากำหนดไว้นะคะเราก็ไม่อยากจะให้
ครับ ครับ
ผู้หนึ่งผู้ใดนะคะมีเรื่องที่จะต้องโดนร้องมาที่สำนักงานกกต.ก็อยากจะฝากตรงนี้นะคะว่า ขอให้ประชาชนทุกท่านไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งให้มากที่สุดแล้วก็ช่วยเป็นหูเป็นตาให้กับสำนักงานกกต.ด้วยนะคะในการ ตรวจสอบนะคะว่าผู้สมัครมีการหาเสียงเป็นไปโดยสุจริตหรือไม่ก็อยากจะฝากไว้ตรงนี้นะคะแล้วก็อย่าลืมวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาจนถึง สิบเจ็ดนาฬิกาพร้อมใจกันเข้าคูหา เลือกคนที่ท่านรักนะคะค่ะก็ขอฝากไว้ตรงนี้ค่ะ
ครับ ครับขอบพระคุณท่านร้อยตำรวจเอกหญิงวรินทร์ตั้งติดสนกุลนะครับผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดนนทบุรีนะร่วมพูดคุยกับเรานะครับวันนี้เวลาของรายการหมดแล้วครับคุณผู้ชมติดตามกันใหม่ได้ในสัปดาห์หน้านะครับวันนี้ผมขวัญชาติดาสาพร้อมกับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครีม อาทิตยา ใจผลค่ะ
และท่านผอ.นะครับลากันไปก่อนนะครับสวัสดี
ค่ะ
สวัสดี
ครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ครับขอบพระคุณครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับ